เมื่อวานนี้วันเกิดน้องทิกเกอร์ลูกของนิโคลที่มาออกรายการเราเขาลง
ครับผม ครับ
IG กันเมื่อวานนะคือลูกเนี่ยเตรียมกะละมังมาล้างเท้าแม่
ครับ
แบบเป็นเซอร์ไพรส์ไม่บอกแม่มาก่อน
ผมไม่บอกคุณแม่เลย
ก็เลยกลายเป็นข่าวเมื่อวานเพราะว่า
ว้าว
เห็นภาพของเด็กที่เด็กเรียนอินเตอร์
โอ๊ยตายแล้ว
10 ขวบอะบอส
เด็กเรียนอินเตอร์ไม่รู้วัฒนธรรมไทยแต่พอแม่ตื่นขึ้นมาจู่ๆก็ล้างเท้าแม่
โอ๊ยน่ารักจัง
ผมไลน์ไปหานิโค
ครับ
เพราะว่าพอเราแชร์รูปนี้ใน Facebook ของเราปรากฏว่าคนไลค์เยอะมากกี้รู้ไหมว่าตอนนี้คนพูดถึง เนี่ยทิกเกอร์และกี้วูดดี้กี้ตกใจมากคือกี้ตื่นมาแล้วเขาก็เรียกให้กี้มาที่ห้องเล่นห้องข้างนั่งเล่นแล้วล้างเท้าเฉยเลยก็เลยให้เพื่อนเนี่ยถ่ายคลิปไว้
โอ้โห
ไม่ได้บอกลูกเลยสักนิดเดียว และกี้มีคลิปยาวด้วยนะวู้ดดี้เอาไหมกี้ก็เลยส่งมาให้วู้ดดี้ทางไลน์ผมก็เลยส่งต่อให้ทีมงานแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูแบบเต็มๆอยากให้ฟังเสียงนิด
โอ้ยน่ารัก
เป็นแม่ต้อง
นึง ฟังเสียงนิดนึง
ครับผม
ร้องไห้อ่ะ
ต้องฟัง เราจะไม่คอมเมนต์นะดูแบบเต็มๆดูแบบเต็มๆ
ไม่เป็นไร
คุยจะร้องไห้ไม่ชอบดูแบบนี้
มาแล้วครับ
ทิกเกอร์อยากพูดอะไรกับหม่ามี้ป่ะครับ
กลับก่อน
กลับก่อน
Love you love you too ขอให้ทิกเกอร์เป็นเด็กดีแข็งแรงเรียนเก่งๆแล้วก็จะเป็นที่รักของทุกคนนะครับ I love you with all my heart, honey. Happy birthday. ขอบคุณนะครับ
น้องทิกเกอร์น่ารักไหม
โอ๊ยซึ้งอ่ะ น่ารักจังเลย
ซึ้ง
มันหมายความว่าอะไรดูน่าคิด
อ่ะ
โอ้ยกิฟร้องไห้เลยเหรอ
ร้องไห้เลย
เออเป็นคนแบบซึ้งแบบอะไรแบบนี้ไม่ได้เลย
ทำไมดูอะไรแบบนี้แล้วมัน
อ่ะถ้าเป็นรูปซับปุยอ่ะ
แต่ใจเย็นๆใจเย็นๆ
แจ็คอย่า
อ๋อ
ก่อน
เพิ่งเปลี่ยน feel
ใจเย็นๆใจเย็น
น้ำตาไหลละ
มันบ่งบอกว่าอะไรการที่เด็กคนหนึ่งเนี่ย
เฮ้ยกิฟร้องเลยอ่ะ
ที่คิดเองได้แล้วมาทำอย่างนี้กับแม่มันแปลว่าอะไรแปลว่า
เฮ้ย
ก็คือแสดงว่าเขาต้องมีความรักให้กับแม่แล้วก็ต้องการที่จะแสดงความกตัญญูกับแม่ไงคือเด็กเนี่ยจะให้ทำอะไรยิ่งใหญ่
ใช่
คงไม่รู้จะทำอะไรแต่ว่าแค่เอาน้ำมาล้างเท้าแม่นี่โอ้โหนี่ถ้าเป็นตัวเรานี่โหคงร้องไห้ตาย
คงไม่ได้เออ
กิฟร้องไห้อะ
เลยอ่ะ
จริง
พี่
คงซึ้งมาก
มันไม่
กิฟร้อง
อ่ะ
ชอบดีคืออยากให้แบบเด็กรุ่นใหม่อ่ะแบบสนใจอะไรแบบนี้แล้วยังรักษาอะไรแบบนี้ไว้เพราะว่ากิ๊บอะตอนวันเกิดกิ๊บอะกิ๊บก็ล้างเท้าแม่เหมือนกัน
อืม
ฟังดูแล้วบางคนอาจจะแบบรู้สึกว่ามันจะดีเหรอหรือว่ามันอาจจะไกลตัวหรือมันเลี่ยนนะฮะ
อืม
อืม
คุณต้องลองล้างเท้าแม่คุณสักครั้ง
อืม
และคุณจะเกิดความรู้สึกที่คุณจะไม่เคยรู้สึกมาก่อนตั้งแต่เด็กก็คือความรักแบบไม่มีเงื่อนไขที่มี
จริง
จริง
ต่อ
ใช่ทุก
จริง
พ่อมา
อย่างอยากจะบอกว่าพอมีลูกเองเนี่ยจะรู้ว่าความรักที่แม่มีให้กับลูกเนี่ยมันที่สุดแล้วอะ
นะฮะ
ถูกต้อง
ที่สุดจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นรักแม่ให้มากๆ
ใช่
ทีมงานบอกให้ปิดเบรกด่วนยังต้องขออีกนิดนึงคืออย่างนี้ฮะ
จริงๆ
ไม่ติด
ขอบอกนิดนึงว่าหลายคนที่มีปัญหากับพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะพ่อแม่เนี่ย
อืม
ครับ
แล้วไม่เคยคุยกันเนี่ยคุณไม่ต้องพูดมากคุณแค่ล้างเท้าท่าน สักครั้ง
ใช่
และจริงๆแล้วหลังจากนั้นไม่ต้องพูดอะไรต่อไปเลย
คือบางคนอ่ะอึดอัดไงกับการที่ต้องอธิบายต้องพูดต้องอะไรบางคนพูดไม่เก่งไม่ต้องพูดทำเลยคนเราอ่ะ
ทำเลย
ดูกันที่การกระทำไม่ใช่
ถู
จริง
คำพูดใช่พูด
กต้อง
พอล้างเสร็จแล้วก็ไปอาบผมทำประจำ
สวยหรูเท่านั้น แล้วกินก็กินด้วย
แม่บอกไม่เป็นไรแม่บอก
รักพ่อแม่อยู่แล้วหรือมีปัญหากับพ่อแม่ไม่รู้คืออะไรอ่ะ
ใช่
ผมขอให้การบ้านคุณเลย
ครับ
เออ
จัดการเดี๋ยวนี้ไม่ต้องรอพรุ่งนี้ด้วยนะวันนี้เลย
อืม
ล้างให้ท่านท่านก็จะไม่ถามด้วยทำไมเป็นบ้าเลยหรือเปล่า
ล้างเท้า
ใช่
นะครับ
แต่แม่ผมก็แปลกจะล้างเท้าเอะอะไม่ยอม
ทำไมอ่ะ
ทำไม
ขอเป็นทองได้ไหมอะไรเงี้ย
เออ
ถ้าคุณผู้ชมนะครับตื่นมาดูตื่นมาคุยไม่ทันนะครับแค่กดปุ่ม subscribe นะครับผมตรงนี้เลยนะฮะคุณก็จะไม่พลาดทุกเรื่องในตอนเช้าครับ